ไม่หนีไม่หนี แม่ค่อยหยิบขึ้นมา เราอยากมีอีกมือหนึ่งอุ้มมันจังเลย ไม่มี นี่ไงกำได้ละกำไว้แบบนี้ ไม่ต้องกลัวนะกำเบาๆ ใครหว่าลิตเติ้ลนี่นะ ลิตเติ้ล ง่วงนอนมั้งฮะ แสบตาสิ เดี๋ยวปิดบ้านให้เด็กก่อน ตื่นมันตกใจ แม่โชว์ <laughs> ยังอยู่ในมือ หลับหลับ <laughs> ลิตเติ้ลไม่ค่อยอุ้มมันเท่าไหร่มันก็เลยตัวสั่นเลยกลัว ไม่ต้องกลัวนะ เวลาอุ้มก็อุ้มอย่างนี้ง่ายๆ ส่วนมากมันจะเกาะมือแน่น มุดละ ขอที่นอนละ จะนอนแล้วเนี่ย มุด ถ้ามุดอย่างเงี้ยแสดงว่าจะนอนละ <laughs> หลับแล้วอ่ะ ไปนอนกับแม่ปะ ไม่ยอมไปอีก ไปแล้ว